คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเราคืออาเซียนวันนี้นะครับ ผมมากับหนุ่มน้อย อ่าแพนมาเลยนะฮะ แนะนำตัวนิดนึงสวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีครับผมกิติพลโชติจิรนันท์ครับผมเป็น
ครับ
นักการทูตแรกเข้าครับ
ชื่อเล่นชื่อคทา
ชื่อเล่น
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ครับชื่อเล่นชื่อวินครับผมวิน
โอเค น้องวินนะครับ น้องวินเคยมาออกรายการครั้งหนึ่งแล้วอ่าครั้งนี้ไม่ใช่เดบิวต์นะเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ
ใช่ครับเคยมาแล้ว ไม่ใช่เดบิวต์แล้ว ใช่
แล้วก็จะเป็น regular นะดีไหม
อ่ะ ได้ครับ
มาบ่อยๆนะครับ เพราะว่าทำงานเยอะหลายอย่างต้องมาโฆษณาหน่อย
ได้ครับ
นะครับ น้องวินเป็นข้าราชการแรกเข้านะครับ อยู่ที่กองยุทธศาสตร์และความร่วมมืออาเซียน
ใช่ครับผม
นะอยากย้ายไปอยู่กองอื่นบ้างไหมในกรม
อ๋อยังยังอยากเรียนรู้งานในกองนี้ให้ได้เยอะๆก่อน
ยัง เอ่อซึ่งมีงานเยอะอยู่แล้วนะฮะจนทำไม่ไหวเลย
เยอะครับ ใช่ครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นงานหนึ่งที่วันนี้จะให้น้องวินมาเล่าให้ฟัง
ครับผม
และคิดว่าเป็นงานสำคัญ เพราะว่าเราทำมาอย่างต่อเนื่อง
ใช่ครับ
มันคือ
ปีเอ่อคือ High Level Brainstorming Dialogue ครับผม
โอเค ฟังชื่อภาษาอังกฤษแล้วอาจจะงงๆนิดนึงนะฮะ ก็เรียกว่าเป็นการหารือหรือเวทีหารือ
ใช่ครับ
ที่ต้องระดมสมองนะแสดงว่ามีภาคส่วนต่างๆ
ใช่ครับ
หรือผู้ที่เกี่ยวข้องมาช่วยกันคิดช่วยกันหารือนะครับ
ใช่ครับ
และเป็นระดับสูง
สูงนะระดับสูง
อ่าเพราะฉะนั้น High Level Brainstorming เอ่อ Brainstorming Dialogue ก็คือเวทีหารือแบบระดมสมองระดับสูงนะ
สูง
ถ้าแปลยาวๆนะครับ
ถูกต้องครับใช่
จริงๆหัวข้อเรื่องที่ปรากฏอยู่บน Facebook หรือว่าตรงหน้าเว็บไซต์เนี่ย ก็จะใช้คำง่ายๆว่าเวทีหารือ
ครับ
อาเซียนนะครับ ในเรื่องของ
ของอ่าการพัฒนาที่ยั่งยืนฮะ
อืมนะครับ ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยถือว่าเป็นหัวใจหลักของการต่างประเทศของไทยนะครับ
ครับผม
แล้วก็เป็นการที่เราชูบทบาท
อืม
นำ
นำใช่
นะครับในอาเซียนแล้วก็ในเวทีระดับโลกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนเป็นเรื่องที่ไทยพร้อมที่จะมีบทบาทอย่างแข็งขันนะ
ครับผม ครับผม
เพราะว่าเรามีมอตโต้เนอะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ครับใช่
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไทยมีการดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องเลย การหารือแบบนี้เวทีครั้งนี้เป็นครั้งที่แปดแล้วเหรอ
ใช่ครับครั้งนี้เป็นครั้งที่แปดแล้วครับผมจัดต่อเนื่องมาทุกปีนะฮะเริ่มตั้งแต่ปีสองพันหกสิบจนถึงปีนี้สองพันหกสิบเจ็ดครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่แปดครับผม
อืม ครับผม ซึ่งอันนี้แปลว่า สองพันหกสิบ ฮะ ปีตั้งแต่ปีไหนนะ
สองพันห้าร้อยหกสิบครับ
อ๋อ สองพันห้าร้อยหกสิบ <laughs> นึกว่า สองพันหกสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็คือ สองพันสิบเจ็ด
ใช่ครับผมสองพันสิบเจ็ด
ซึ่งเรารับหน้าที่ผู้ประสานงานความร่วมมือด้านการพัฒนาที่ยั่งยืนของอาเซียนมาปี สองพันสิบหก หรือ สองพันห้าร้อย
ห้าเก้า
ห ห้าสิบเก้า
ใช่
ก็คือหนึ่งปีปุ๊บเราทำสิ่งนี้
ใช่เลยครับ
และทำมาอย่างต่อเนื่องเลย
ใช่ครับผม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะบอกว่าเรารับบทบาทผู้ประสานงานมากี่ปีแล้วก็บวกไปหนึ่งจากจำนวนครั้งของการจัด
ใช่ครับ
Dialogue นี้ก็เป็นเก้าปีแล้ว
เก้าปีครับผม
และครั้งนี้ก็คือครั้งที่แปด
ถูกต้องครับ
นะครับ มันทำอะไรอ่ะไอเวทีเนี้ยมันมีที่มาที่ไปหรือมันมีเหตุผลอะไรจะทำอะไรเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ ครับผม ก็เวทีนี้นะครับเอ่อ
ครับ
เอช แอล บี ดี เนี่ย จริงๆ ชื่อเต็มของมันเนี่ย ก็คือเป็น High Level Brainstorming Dialogue on Enhancing Complementarities นะครับ between ASEAN Community Vision ปี สองพันยี่สิบห้า กับ
ครับ
ยู เอ็น สองพันสามสิบ Agenda for Sustainable Development นะครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ย จุดประสงค์นะครับของเวทีนี้เนี่ย ตามชื่อของมันเลยก็คือเป็นการที่จะส่งเสริมนะครับ
อืม
การดำเนินงานตาม Complementarity Initiative หรือภาษาไทยก็คือข้อริเริ่มความเกื้อกูลนะครับ
ครับ
ระหว่าง
อืม
วิสัยทัศน์ ASEAN Community Vision นะครับ สองพันยี่สิบห้า กับตัว ยู เอ็น Sustainable Development Goal นั่นเองนะครับ
ครับซึ่งก็เรียกว่ามันเป็นระดับของภูมิภาค
ซึ่ง
ถ้าเรามีตัว Vision หรือวิสัยทัศน์
ครับผม
ซึ่งจะหมดอายุปีหน้าเนาะ
ใช่จะหมดอายุปีหน้าแล้วครับ
สองพันยี่สิบห้า
สองพันยี่สิบห้า
แต่เรากำลังจะมี Vision ใหม่
ใช่ครับสองพันสี่สิบห้า
สองพันสี่สิบห้า อาจจะต้องเปลี่ยนชื่อการประชุมถ้าปีหน้าจัด
จริงๆ มันก็ในการประชุมนี้เนี่ยก็ครั้งล่าสุดก็มีการคุยเหมือนกันนะว่าเราอาจจะเปลี่ยน
อืมพูดกัน อ่ะเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง
ใช่ครับใช่
อ่าแต่เอาเป็นว่าเรามี Vision ระดับ เอ่อ ภูมิภาคเป็น
ครับผม
วิสัยทัศน์ของเราเองของอาเซียน
ใช่ ถูกต้องครับ
กับมีตัว เอส ดี จี แล้วกัน
ครับผม
นะเรียกง่ายๆคือ เอส ดี จี ในระดับ ยู เอ็น
ใช่ครับ
นะครับ ซึ่งมันต้องสอดรับกัน
ครับ ใช่ครับ มีความสอดคล้องกันครับผม
อืม
ใช่
เลยเรียกสั้นๆว่าเป็น Complementarities Initiative
ถูกต้องครับผม ใช่
นะฮะ โอเค
ซึ่งครับผม
อืม
ซึ่งในตัว Complementarity Initiative เนี่ย
อืม
เคยมีการออกรายงานฉบับ Complementarity Initiative ฉบับแรกเนี่ย ปี สองพันสิบเจ็ด
ครับ
ครับ ก็คือเป็นปีแรกที่จัดเอช
การประชุมอืม
แอล บี ดีนี้ขึ้นมาเลย ก็คือจะเป็นรายงานที่จัดทำโดยอาเซียนร่วมกับ เอส แคป นั่นเองนะฮะ เอสแคปก็จะเป็นคนร่างขึ้นมา
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยก็จะมี
อืม
priority areas ทั้งหมดเป็น ห้าบวกหนึ่ง ด้วยกันนะครับ
อืม
ก็จะมีตั้งแต่การกำจัดความยากจนนะครับความเชื่อมโยงทางด้านโครงสร้างพื้นฐาน
ครับ
การใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนนะครับผม
ครับ
การบริโภคและการผลิตอย่างยั่งยืน แล้วก็ความยืดหยุ่นหรือว่า
อืม
resilience แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น capacity building นั่นเอง
อ๋อ บวกหนึ่งก็คือการเสริมสร้างขีดความสามารถ
บวกหนึ่ง ครับผม ใช่ครับ
อืม แต่หัวข้อหรือเรื่องที่เราให้ความสำคัญเนี่ย อย่างที่บอกมาก็คือ ห้า ด้านนี้
ครับผมถูกต้องฮะตอนแรกเลยฮะ
ตอนแรกเลย อืมนะครับ
ในตัวซี ไอ
อ่า แล้วต่อมามีพัฒนาการใช่ไหม
ใช่ครับ ก็เอ่อในการประชุมครั้งก่อนๆเนี่ยครับก็จะเป็นการหารือเกี่ยวกับแนวทางที่เราจะผลักดันนะฮะการพัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ย
ครับ
เอ่อตามกรอบของ ยู เอ็น Agenda สองพันสามสิบ นะฮะ เอส ดี จี แล้วก็รวมร่วมกับตัวเอ่อ priority area ต่างๆ ที่ผมได้กล่าวมาเนี่ยก็คือเป็นตัวซี
อืม
ไอ ฉบับก่อนนะฮะก็จะมีการหารือการแลกเปลี่ยนความเห็นการแลกเปลี่ยน
ครับ
best best practices เนี่ยของแต่ละประเทศนะครับเพื่อที่จะ
อืม
shape เอ่อ policy ของแต่ละประเทศให้ไปในทางเดียวกันนะครับผม
อืม ก็มีหลายเรื่องในของส่วนของ เอส ดี จี จริงๆ มันมี สิบเจ็ด
ใช่
ข้อ
สิบเจ็ด ข้อ
แล้วเราก็เลือกมาให้มันสอดรับกัน
ครับผม
ด้วย โดยเน้นไอ้ห้าบวกหนึ่งเรื่องนี้ก่อนนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มีการพูดถึงประเด็นต่างๆที่จะทำยังไงให้สิ่งที่ทำอยู่ในระดับภูมิภาคเนี่ย
อืม
มันสอดรับสอดคล้องกับสิ่งที่ทำอยู่ในระดับโลก
ครับผม ต้องครับ
โอเค แล้ว ยู เอ็น เอส แคป นี้ก็ช่วยมาตลอด
ใช่ เป็นการร่วมกับ ยู เอ็น เอส แคป จริงๆ ร่วมกับเอ่อตัว เอ เซค ด้วยครับเอ่อสำนักเลขาธิการอาเซียนด้วยครับผมร่วมกัน
ครับผม ครับผม
สาม หน่วยงาน
อืม ทีนี้ล่าสุดเลย มันมีที่เราพูดกันเมื่อกี้ว่ามี vision ใหม่ปีหน้า
ถูกต้องครับ
อ่ะก็คือ อาเซียน Vision สองพันสี่สิบห้า
ใช่ครับผม
ก็คืออีก ยี่สิบ ปี
ยี่สิบ ปีฮะยาว
อ่าเป็นวิสัยทัศน์ทำไงอ่ะ
ๆ ก็ก็ด้วยความที่ตัว ซี ไอ เนี่ยมันก็ยึดอยู่กับวิสัยทัศน์ปี
อืม
สองพันยี่สิบห้า ใช่ไหมครับแล้วพอเราเนี่ยจะเปลี่ยนตัววิสัยทัศน์เป็นฉบับ
ครับ
สองพันสี่สิบห้า ก็ต้องมีการทำ
อืม
ซี ไอ ฉบับใหม่ขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยการประชุมครั้งที่ แปด ในครั้งนี้เนี่ยก็เลยมีจุดโฟกัสที่ต่างจากเอ่อรอบก่อนๆ ก็คือเป็นการที่ระดมสมองนะครับในการที่เราจะหาปรับเปลี่ยนทบทวน
อืม
priority areas ในฉบับเก่าเนี่ยให้เปลี่ยนมาเป็นฉบับใหม่
ครับ อืม
เพื่อที่จะได้เอ่อตามทันเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆของโลก แล้วก็ปัญหาต่างๆ ความท้าทายต่างๆ ที่เพิ่มขึ้นมาอย่างเช่นเอ่อโรคโรคต่างๆโควิด
อืม
สิบเก้า การแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ดังนั้นก็จะมีมากกว่าห้าบวกหนึ่งที่เราพูดกันมาเมื่อครู่ใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับ ถูกต้องครับผม ก็จะมีการเอ่อในประชุมครั้งล่าสุดเนี่ยประเทศไทยก็จะได้เสนอ priority areas นะครับเป็น priority areas ใหม่เป็น
ครับผม
สี่บวกหนึ่ง แทนครับผม ที่เราเสนอไปเนี่ยก็จะมีเอ่อ
อ๋อ เริ่มงงแล้วห้าบวกหนึ่งยังเอาอยู่ไหม
ห้าบวกหนึ่งอาจจะเขาเรียกว่าอาจจะ
ปรับเปลี่ยน
ในฉบับใหม่ปรับเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนเป็น
อ๋อ
ซึ่งคิดว่าก็คงจะมีความครอบคลุมในหัวข้อเก่าเหมือนกัน
เป็นสี่บวกหนึ่ง
แต่ว่าอาจจะเปลี่ยนทิศทางไปอย่างนี้ครับ
โอเค แต่อันนี้ก็คือจะเป็นเนื้อหาใหม่ที่พยายามที่จะดูว่ามีประเด็นความท้าทายอะไรใหม่ๆบ้าง
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ เพื่อให้ตัว Complementarities Initiative หรือ ซี ไอ
ครับผม
มันสะท้อนหรือตอบโจทย์ปัจจุบันมากขึ้น
ใช่ครับจะมีความเข้ากับปัจจุบันมากขึ้นใช่ครับผมถูกต้องครับ
ก็เป็นสี่บวกหนึ่ง อ่า มีอะไรบ้างเอ่ย
อ่าในอ่า priority areas
ครับ
แรกนะครับจะเป็นเรื่องของ green finance หรือว่าการเงินสีเขียวครับผม
ครับ
priority ที่สองเนี่ยก็คือ resilience resilience against climate change หรือว่าความยืดหยุ่นหรือว่าการปรับสภาพให้เข้ากับอ่าการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศ
อือ
Priority area ที่สามเนี่ยก็คือ effective digital infrastructure นะครับ หรือว่าเป็นการขออภัยครับ
ทำให้มีโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัล
ดิจิตอลครับผม
ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ถูกต้องครับ
ประมาณนั้น เพราะว่าเรากำลังก้าวสู่ยุคดิจิทัลมันจริงๆก้าวไปแล้วแหละนะ
ยุคดิจิตอล
แต่ว่าต้องมีการเปลี่ยนผ่านทางดิจิทัลอย่างต่อเนื่อง
ใช่ครับ
นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คิดว่าเป็นประเด็นที่เป็นหัวใจเหมือนกันนะครับ
ครับผม
เรื่องที่สี่
เรื่องที่ สี่ ก็คือ energy transition หรือว่าการเปลี่ยนผ่านทางพลังงานนั่นเองครับผมก็อาจจะเป็นการใช้พลังงานที่เอ่อเป็นพลังงานหมุนเวียนหรือพลังงานที่เอ่อมีความยั่งยืนมากขึ้นนั่นเองครับผม
ครับผม อืม อืม
แล้วก็ประเด็นที่บวกหนึ่งขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ networking and partnership นะครับหรือว่าการสร้างเครือข่ายและการเป็นหุ้นส่วนนั่นเอง
ครับ
ซึ่ง priority area ทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยมันจะไม่สามารถทำได้เลยถ้าเราขาดเอ่อด้านนี้ไปนั่นเองนะครับ
โอเค เพราะฉะนั้นห้าบวกหนึ่งตอนแรกที่พูดไป
อืม ใช่ครับ
ปรับเปลี่ยนแปลงร่างนะมาเป็นสี่บวกหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งสิ่งที่น้องวินพูดมาทั้งหมดเนี่ย จริงๆมันก็มีกิมมิคเนาะเป็นตัว
อืม
G
G R E E
R E E
N
N นะครับ
ถูกต้องครับ
G คือ Green Finance ย้อนอีกทีนะ R คือ Resilience against Climate Change นะครับ
ครับ
E คือ Effective Digital Infrastructure อีกตัวหนึ่งคือ Energy Transition อันนี้เป็นด้านต่างๆเลยนะครับเสร็จแล้วมาตบด้วย
ครับผม ใช่ครับ
N ซึ่งน้องวินบอกว่าสำคัญมากๆเลยคือเรื่องของ Networking and Partnership
ถูกต้องครับ
ก็คล้ายๆกับ เอส ดี จี ตัวสุดท้ายที่มาตบท้าย เอสดีจี
อืม
สิบเจ็ด
ครับผมใช่
ซึ่งพูดถึงเรื่อง Partnership ด้วยเช่นกันนะซึ่ง
ถูกต้องครับ
หากไม่มีความร่วมมือหรือว่าในแง่ของการมีหุ้นส่วนที่เข้มแข็งเนี่ย มันก็จะผลักประเด็นต่างๆ หรือดำเนินการไม่ประสบความสำเร็จ
ครับผม
นะฮะ ก็ถือว่าเป็นน่าสนใจทีเดียวนะ อันนี้เรียกว่า ซี ไอ สองจุดศูนย์
ใช่ครับแต่อาจจะมีการ
Complementarities Initiative สองจุดศูนย์
ใช่อาจจะมีการเปลี่ยนชื่อเล็กน้อยทีหลังก็แต่ว่าทางนี้นี่เป็นร่างที่ประเทศไทยเสนอฮะอาจจะมีการ
อ๋อ อ๋อเป็นสิ่งที่เสนอกัน
ปรับเปลี่ยนอีกทีนึงแต่ว่าในที่ประชุมเนี่ยล่าสุดที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีข้อขัดแย้งอะไรมากครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนิดหน่อย
แสดงว่าน้องวินเอาแบบเรื่องที่แบบว่ากำลังอยู่ในความการพิจารณามาพูดให้ฟังเลยนะเนี่ยซึ่งคิดว่าก็ต้องติดตามนะว่าสิ่งเหล่านี้พี่คิดว่ามันก็สะท้อนประเด็นที่ถือว่าเป็นความท้าทาย
ใช่ในการพิจารณาครับผมถูกต้อง ครับ
นะฮะที่กำลังเกิดขึ้นในโลกใบนี้ปัจจุบัน
ครับผม
แล้วมองไปข้างหน้าในไกลๆเนี่ยเรื่องต่างๆที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็ยังคงอยู่แหละ แล้วก็เป็นเทรนด์ของโลกใบนี้ด้วย
ครับ ครับผม
ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่เอ่อน่าจะตอบโจทย์นะเออนะฮะทีนี้ไอ้เรื่องของการจัดงานครั้งนี้เนี่ย
อืม
เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้บอกเลยไอ้จัดครั้งนี้มันจัดที่ไหนนะ
อ๋อลืมบอกใช่ไหมครั้งนี้จัดที่เอ่อโนโวเทลสยามครับผม
<laughs> อ๋อโอเค
ใจกลางเมือง
นะฮะซึ่งก็เอ่อเป็นโรงแรมที่อยู่ตรงกลางเมือง
ใช่ครับผม
แล้วก็จัดไป เอ่อเมื่อ วันที่เท่าไหร่เนี่ย
สามสิบเอ็ด ตุลาคมครับ
อ๋อโอเค
ใช่
ครับผมแล้วแล้วแล้วเอ่อมันมีรายละเอียดของการจัด
อ๋อ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ในการเอ่อประชุมครั้งนี้เนี่ยก็เริ่มตั้งแต่เช้าตั้งแต่
อืม
เก้าโมงนะครับเราได้รับเกียรติจากท่านเอ่อรัฐมนตรีครับว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านมาริเสงี่ยมพงษ์เนี่ยมาช่วยกล่าวเปิดงานด้วยครับผม
อืม ครับ อืม
ซึ่งก็เป็นการกล่าวเปิดงานนะครับร่วมกับทางเอ่อรองเลขาธิการสหประชาชาติแล้วก็เลขาธิการบริหาร เอส แคป นะครับคุณอามิดานะครับผม
อืม อืม
แล้วก็ยังมีวิดีโอนะครับเป็น pre-recorded วิดีโอของท่านเกากิมฮวนนะครับ
อืม
เอ่อมาเปิดในงานด้วย
อืมก็ถือว่า high level จริงๆแหละ
ใช่ High level
แล้วการที่ท่านรัฐมนตรีท่านไปนะ ก็เชื่อว่าเป็นเพราะว่าท่านให้ความสำคัญนะแล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นวาระที่
ครับ
ไทยมีบทบาทมาอย่างต่อเนื่องนะแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะ
ใช่
เลิกทำอ่ะ
อืม
นะต้องทำต่อไปเรื่อยๆเลย
ก็จะทำต่อไปเรื่อยๆครับใช่เพราะว่าเราไม่มีวาระตรงนี้
อ่าในแง่ของการเป็นผู้ประสานงาน
ใช่ครับ
ของอาเซียนในเรื่องนี้
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้พักแป๊บหนึ่งแล้วกันวินเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังในรายละเอียดได้ไหม
ได้ครับได้
ว่าในการประชุมครั้งนี้นะครับจัดแบบไหนแบ่งเป็น session อะไรบ้างแล้วก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมที่เป็น
ได้ครับ
ผลลัพธ์หรือข้อสังเกตอะไรบ้าง
ได้ครับได้
ครับเดี๋ยวให้น้องวินกลับมาครับสักครู่ครับผม
วันนี้บัวแก้วกุญชรจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักวิทยุ Saranrom กันนะครับ วิทยุ Saranrom คืออะไร วิทยุ Saranrom เป็นสื่อของกระทรวงการต่างประเทศที่นำเสนอข้อมูล ข่าวสาร และเรื่องน่ารู้ด้านการต่างประเทศ เพื่อให้ประชาชนได้ทราบข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับการต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ สังคม กฎหมาย ภาษา วัฒนธรรม รวมถึงเกร็ดความรู้อื่นๆอีกมากมาย เพราะการต่างประเทศใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิดนะครับ แล้วรับฟังจากช่องทางไหนได้บ้าง สามารถรับฟังผ่านคลื่นวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ และรับชมรายการผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์ Facebook และ YouTube Saranrom Radio ด้วยนะครับ วิทยุ Saranrom วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
ครับกลับมากับช่วงที่สองของรายการกับน้องวิน
อืมครับผม
นะครับน้องวินเล่าให้ฟังถึงเรื่องของการประชุมครั้งนี้เป็นครั้งที่แปดแล้ว
ถูกต้อง
เรียกสั้นๆว่า เอช แอล บี ดี
ใช่ครับ
นะครับ High Level Brainstorming Dialogue นะเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยเฉพาะเรื่องของ
ใช่ครับ
Complementarities Initiative ซี ไอ นะครับ
ใช่ครับ
ที่ต้องดูความสอดคล้องระหว่างสิ่งที่เราทำ ในระดับภูมิภาคนะตามวิสัยทัศน์ของเรา
ครับผม
อาเซียน Vision นะครับซึ่งจาก สองพันยี่สิบห้า ก็จะเป็น สองพันสี่สิบห้า แล้วในปีหน้า
ถูกต้อง
แล้วก็ระดับสหประชาชาติคือเรื่องของ เอส ดี จี
ใช่ครับ
นะครับ นี้ไล่ไปตามโปรแกรมได้ไหมเข้าใจว่าดูโปรแกรมในช่วงเบรกเนี่ยเห็นแล้วว่ามันแค่ครึ่งวัน
ใช่ครับผม
แต่อัดแน่นมากนะฮะ
อัดแน่นมากครับผม
นอกเหนือจากการที่ท่านรัฐมนตรีมากล่าวเปิด ใช่ไหมฮะแล้วก็มี
ใช่ครับถูกต้องครับ
ตัว เทป record ที่ทาง เลขาธิการของ อาเซียนมาพูดนะครับรวมทั้งมีรองเลขาธิการสหประชาชาติมาพูด
อาเซียน ถูกต้อง ใช่ครับผม
นะครับมีอะไรที่น่าสนใจบ้างหรือว่ารายละเอียดของ session ต่างๆครับ
อ่าครับผม ก็หลังจาก session ที่เป็น session เปิดเนี่ยครับก็ต่อไปก็จะเป็น
ครับ
session ของอ่ารีวิวของ ความคืบหน้าในการดำเนินงานของ ซี ไอ ก็คือเป็น
ครับ
goal หลักของการประชุมนี้แล้วกันนะครับ
อืม
ก็ในในการในส่วนนี้เนี่ยก็จะมีตัวแทนจากทาง เอส แคป แล้วก็ เอ เซค นะครับมาช่วยให้ความเข้าใจเกี่ยวกับตัว
อืม
ซี ไอ ฉบับเก่าแล้วก็ความคืบหน้าในการดำเนินงานต่างๆนะครับ
อืม
ซึ่ง ตัวทาง เอส แคป แล้วก็ เอ เซค เนี่ยก็ถือว่าเป็นหุ้นส่วนสำคัญนะฮะ
ครับ
ในการจัดงาน เอช แอล บี ดี มาตั้งแต่ต้นนะครับ
อืม
ก็ ใจความหลักๆเนี่ยก็คือ อาจจะพูดถึงความท้าทายละกันที่ตอนนี้อาเซียนกำลังเจออยู่นะครับทำให้การความคืบหน้าของการพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ย
อืม
อาจจะมีความ คืบหน้าที่ค่อนข้างน้อยหรือมีการถดถอยลงโดยเฉพาะในเป้าหมายการพัฒนาในเฉพาะเป้าหมายที่สิบสามนะครับก็คือเรื่อง
อืม ครับ
climate action ที่จริงๆแล้วอาเซียนเนี่ยกำลัง regress หรือว่าถอยลงไม่ได้เพิ่มขึ้นไปข้างหน้า
คือแทนที่จะมีความคืบหน้าในการดำเนินงาน
ใช่ครับ
กลับถดถอยเหรอ
ถูกต้องฮะกับถอยลง
น่าเป็นห่วงนะอย่างเงี้ยอืม
ใช่ ถือว่าน่าเป็นห่วงพอสมควรครับผมใช่
อืมครับผม
ก็ก็นอกจากตัว challenge ตรงนี้แล้วเนี่ยก็ยังจะมี ท่านทูตจิรชัยครับผมเป็นผู้อำนวยการบริหารของศูนย์อาเซียนด้านการศึกษาและพัฒนาศูนย์อาเซียนเพื่อการศึกษาและพัฒนาด้านการพัฒนาที่ยั่งยืนครับผมมา
ครับ ครับ
พูดเกี่ยวกับบทบาทของตัวศูนย์แล้วกันครับผม
ศูนย์ที่ประเทศไทย
เป็นคนก่อตั้ง
ตั้งมาตั้งแต่ตอนเราเป็นประธานอาเซียนปีสองพันสิบเก้า
ถูก ใช่ครับตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้า
ที่ชื่อตัวย่อยาว
เอ ซี เอส ดี เอส ดี ครับทุกวันนี้ก็ยังลิ้นพันกันอยู่
ๆ
เรียกชื่อเต็มก็ยังลิ้นพันกันอยู่
ครับก็ท่านทูตจิรชัยเนี่ยจริงๆก็เป็นอดีตทูตที่กระทรวงใช่ไหมครับแล้วท่านก็ได้มารับตำแหน่ง Executive Director ของที่นี่
ครับ
ก็ก็มาพูดเกี่ยวกับการทำงานของศูนย์นี้ด้วย
ครับผม
ให้ฟังนะฮะอืมแล้วมีการพูดถึงรายละเอียดของไอ้ตัว สี่บวกหนึ่งด้วยใช่ไหมในการเจรจาพูดจะพูดจาหารือกันเรื่องตรงนี้
ถูกต้องครับผม ใช่ก็จะเป็น
อืม
part ต่อไปฮะเป็น part สำคัญเหมือนกันนั่นคือจะเป็น part ของ
อ่า
panel discussion ซึ่งตัว panel discussion เนี่ยจะแบ่งออกเป็น
ครับ
ห้าหัวข้อนะครับตาม
ครับ
ตามหัวข้อที่เราเสนอไปเนาะตาม
อืมอืม
ร่างที่ประเทศไทยเสนอไป
ครับ
ก็จะมีพวกเรื่อง Green Finance Resilience Against Climate Change Effective Digital Transformation Energy Transition แล้วก็ Networking and Partnership นะครับซึ่งแต่ละหัวข้อเนี่ยเราได้
อืม
speaker ที่เรียกว่าเรียกได้ว่ามีมีประสบการณ์แล้วก็ความรู้มากๆนะครับโดยในเฉพาะสาขาเลย
ครับ
แล้วก็มีการช่วยกันหา
อืม
speaker เนี่ยต้องเรียกว่าระหว่างกระทรวงกับ เอส แคป ก็คือร่วมมือกันช่วยกันหาอย่างหนักหน่วงนะฮะ
อืม อืม เพราะว่าในแต่ละเรื่องเนี่ยก็ต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญโดยตรงเหมือนกันนะ
ใช่ครับผม
อย่างเรื่อง Green Finance เนี่ย
ใช่
นะเป็นเทรนด์เลย ซึ่งจะต้องมีผู้แทนจาก World Bank เนอะน่าจะมาพูดเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แล้วก็มีอย่างเรื่องที่น่าสนใจอย่างเอ่อ climate change ซึ่งน้องวินเล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าเอ่อ climate action เป็น เอส ดี จี อันหนึ่งอ่ะสิบสาม
สิบสามอ่ะ
แล้วกลายเป็นว่าพัฒนาการถดถอย
ที่ ถูกต้องครับผม
ซึ่งน่าจะต้องมาคุยกันอย่างเข้มข้นแล้วล่ะว่าอาเซียนจะทำยังไง
ใช่ครับ
นะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวสิ่งที่ทำอยู่ แล้วมันกลายเป็นว่ามันไม่ตอบโจทย์ระดับโลกด้วยเนาะ
ถูกต้องครับ
นี่เพิ่งไปมีประชุมที่คอปอ่ะเพิ่งจัดขึ้นไปล่าสุดเอง
ครับผม
อ่าก็ก็ไม่น่าเป็นห่วงเพราะว่าหลายๆประเทศก็เรียกร้องหลายๆเรื่อง ซึ่งดูแล้วมันไปคนละทิศคนละทางเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอาเซียนกันเองก็คงต้องคุยกันว่าไอ้ส่วนของการที่จะทำให้เรื่องการดำเนินการเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจะทำยังไง
ครับ ครับ
อืมแล้วมีเรื่อง Energy Transition อันนี้ก็ต้องมีศูนย์ของอาเซียนเองมาพูดด้วย
ใช่แล้วเป็นศูนย์ของอาเซียนครับ
ศูนย์อาเซียน Center for Energy อันนี้เขาเข้ามาทาง video conference
อ่าใช่มีการประชุมแบบออนไลน์นะครับลืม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 บอกไปว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ยเป็นการประชุมแบบไฮบริดซึ่งก็จะมีทั้งแบบว่าคนเข้ามาแบบ
ครับ อืม อืม
physical แล้วก็คนเข้ามาดูแบบ
อืม
virtual ครับผม
ครับ ศูนย์เนี้ยจริงๆ เพลินพี่ได้มีโอกาสพาคณะเล็กๆของเราไปเยี่ยมไง ตอนที่เราไปที่จาการ์ตาซึ่งน้องวินไม่ได้ไป
อ๋อตอนนั้นผมไม่ได้ไป
เพราะน้องวินไม่อยากไปด้วย
ไม่ใช่ผมติดงานครับผมติดงาน
<laughs> ไปทำเรื่อง Blue Economy อะไรสักอย่าง
ใช่ Blue Economy
ไปประชุมเรื่องอื่นนะฮะ แต่ผมก็พยายามเอาน้องๆที่เป็นข้าราชการแรกเข้าไปจาการ์ตา
ครับผม อืม
นะฮะซึ่งมีสำนักเลขาธิการอาเซียน และมีศูนย์นี้อยู่ด้วยศูนย์ ASEAN Center for Energy ซึ่งเราก็ได้เรียนรู้ว่าศูนย์นี้จริงๆทำงานมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน
อืม อืม
นะเป็นศูนย์ที่ตั้งมานานมากนะฮะแล้วก็เหมือนช่วยงานสำนักเลขาธิการอาเซียนไกลๆเป็นฝ่ายเลขานุการนะของการประชุมที่เป็น sectoral body หรือว่าองค์กรเฉพาะสาขาในเรื่องของความร่วมมือด้านพลังงานอาเซียน
ครับ
นะฮะเขามีข้อมูลเยอะมากแล้วก็มันมีพัฒนาการที่เราอาจจะถ้าเราไม่ได้ติดตามโดยตรงเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าจริงๆมันมีเยอะมากนะในความร่วมมือเกี่ยวกับอาเซียนเอ่อเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
energy ของอาเซียนนะครับโอเคซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมของงาน เอช แอล บี ดี
ครับผม
ซึ่งจัดเป็นช่วงเช้า
ใช่
นะครับ ยังไม่จบ
ยังไม่จบครับ
อ้าวเหรอ
เพราะว่าเอ่อเรามีการประชุมอีกอันนึงที่จัดติดกับ
มีประชุมอีกอันหนึ่ง
เอช แอล บี ดี เลย
ครับ เป็น back to back เลย ต่อเนื่อง
back to back เลยครับผม ก็จะเป็นการประชุมชื่อว่าอ่า สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ASEAN Forum on เอส ดี จี นะฮะ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ASEAN Forum on เอส ดี จี with National Development Planning Agencies Looking Ahead Reframing Priorities and Actions to Achieve the เอส ดี จี
โอเค เดี๋ยวพี่ขอแปลแบบย่อ
ได้ครับ
นะฮะ ก็คือเป็นเวทีหารือระหว่างอาเซียน
ครับผม
นะ ก็คือประเทศสมาชิกอาเซียนด้วยกันเองเท่านั้น อันนี้
เอ่ออันนี้มี external partner ด้วยครับ
ด้วยอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังละกันนะฮะ แต่พูดถึงเรื่องของ เอส ดี จี กับมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนการพัฒนาระดับชาติ
ถูกต้องครับ
นะครับ ซึ่งตรงนี้จะทำยังไงให้การที่เราจะบรรลุเป้าหมาย เอส ดี จี ที่เป็นเป้าหมายแห่งการพัฒนาที่ยั่งยืนระดับสหประชาชาติเนี่ย
ใช่
สามารถทำได้
อืม
เราจะมาจัดการเรื่องของสิ่งที่ต้องทำเป็นลำดับต้นก่อนหลังเสียใหม่ไหม
ครับผม
อะไรแบบนี้ใช่ไหมเป็นการหารือ
ใช่ ครับผมใช่ ถูกต้องครับ
เรื่องนี้ อันนี้ไม่ใช่แปลสั้นแล้ว แปลยาว
<laughs> ดีครับดีเลย
อธิบาย
อธิบาย
ยาวขึ้นนะฮะ ก็เป็นช่วงบ่าย
ใช่
นะครับ แล้วคุยอะไรกันอ่ะ ยาวมากเลยเนี่ยดูสิ
ก็
มีสองสาม
ตรง
session เหรอ
จริงๆการประชุมนี้เนี่ยยาวไป
อืม
สอง วันเลยฮะตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ด
อ๋อ
ช่วงบ่ายจนถึงวันที่ หนึ่ง ทั้งวัน
โอเค อ่ะว่ามา
ใช่ จะแบ่งก็การประชุมนี้เนี่ยครับอย่างที่ตามหัวข้อเนาะจะมีพูดถึง
ครับ
National Development Planning Agencies
ครับ
ซึ่งในการประชุมเนี่ยเราให้ความสำคัญกับหน่วยงานนี้มากๆเพราะว่าเรามองว่าเขาเป็นเหมือนหน่วยงานหลักที่จะเป็นคนวางแผนนโยบายที่เกี่ยวกับการพัฒนาที่ยั่งยืนแล้วกัน
อืม
ให้มันมีความสอดคล้องกันให้แต่ละประเทศเนี่ยมีแนวทางที่มันสอดคล้องกันมี
ของไทยก็คือสภาพัฒน์
ถูกต้องครับของไทยก็จะเป็นสภาพัฒน์
นะฮะ หรือสสชนะตัวย่อ
ใช่
ซึ่งในหลายๆ session ก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่อง เอส ดี จี ในแง่มุมต่างๆ
ครับผม
อย่าง session แรกก็พูดเรื่องภาพรวมก่อนนะฮะ
อืม
โอกาสและความท้าทายนะฮะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็มาพูดอันที่สองเกี่ยวข้องกับ อ่า มี vision ของอาเซียน สองพันสี่สิบห้า แล้ว
ครับผม
ทำยังไงที่จะให้ไอหน่วยงานที่วางแผนด้านการพัฒนาของแต่ละประเทศเนี่ย
ใช่ครับ
ก้าวไปสู่การที่จะบรรลุเป้าหมาย เอส ดี จี ได้รวดเร็วขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
คือมันเป็นเรื่องที่น่าจะสะท้อนสิ่งที่ เอช แอล บี ดี ได้พูดกันด้วยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ ซึ่งต้องบอกว่าตรง panel discussion นี้เนี่ยเป็นเป็น
อืม อืม อืม
part ที่เราเนี่ย open ให้ทุกคนได้เข้ามาร่วมนะฮะไม่ใช่แค่เอ็น
อ่า
ดี พี เอ เท่านั้นอาจจะมี
อืม
สมาชิกในประเทศอาเซียนติมอร์เลสเตรวมถึง external partner ทุกประเทศเลยเราได้เชิญถึงทุกประเทศเลยนะฮะได้มา
อ๋อ
วางแผนแล้วก็ระดมสมองร่วมกันตรงนี้นะครับ
จริงๆก็ดีนะ เพราะว่ามันเปิดกว้างแล้วให้ประเทศต่างๆได้แลกเปลี่ยน มันไม่ใช่แค่เฉพาะประเทศสมาชิกอาเซียน
ใช่ครับผม
นะครับ ก็อ่ะข้ามไปก็ได้ เป็นช่วงของวันถัดไปเนี่ย เราพูดถึงอะไรเนี่ย
วันถัดไปเนี่ยมันจะเป็น closed session ครับผม ที่จะมีแค่สมาชิกในประเทศอาเซียน
อ๋อ
แล้วก็ติมอร์เลสเต้ครับ แล้วก็เป็นเอเซกเท่านั้นที่จะมาระดมสมองกัน
อ๋อเพราะว่าติมอร์จะเป็นสมาชิกอาเซียนก็ต้องรู้แล้วล่ะ
ใช่ครับ เป็นผู้สังเกตการณ์
นะว่า ในส่วนของ closed session เขาพูดอะไรกัน อ๋อ แต่จะไม่มีนอกอาเซียนแล้ว
ใช่ ตรงนี้เราเอ่อ external partner ต่างๆเนี่ยเราจะไม่ได้ให้เข้ามา involve ด้วยใน closed session ตรงนี้ครับผม
ครับผม
ซึ่งมันเป็น session ที่จะพูดเกี่ยวกับเอ่อตัว ซี ไอ นั่นเองที่เราได้เกริ่นกันไปตอนแรกซี ไอปีของฉบับใหม่
อ๋อ อ๋อ
กับอ่าวิสัยทัศน์ปี สองพันสี่สิบห้า เนี่ย
คนที่เข้าร่วมของ เอช แอล บี ดี กับคนเข้าร่วมอันเนี้ย คนเดียวกันไหม
จริง ๆ มันเป็นเซตเดียวกันครับแต่แค่แบบว่าตอน
อ๋อ
close session เนี่ยเราอาจจะให้ท่านที่มาจากเป็น external partner เนี่ยได้พักผ่อนก่อน ใช่ เพราะเป็นช่วงเช้าเนี่ยท่านก็มาเข้าอีกทีหนึ่งตอนบ่าย
โอเค ได้ แล้วคุยอะไรกันบ้าง เอาคร่าว
หลักๆก็คือจะเป็นการอ่าระดมไอเดียกันครับก็ประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นเสนอร่างที่เราที่เรา
ๆครับ
list เอาไว้เนี่ยที่เราได้กล่าวไปช่วงต้นนะฮะเรื่อง Green Finance อะไรพวกเนี้ยว่าเราอยากจะรวมไปในเป็น
อือฮึ
priority areas ใหม่ของ ซี ไอ ฉบับใหม่
ครับ
ซึ่งเราก็มีการแลกเปลี่ยนความเห็นนะครับในสมาชิกประเทศอาเซียนว่าแต่ละคนคิดเห็นยังไงซึ่งเอ่อโดยรวมเนี่ยความคิดเห็นของประเทศในอาเซียนเนี่ยแค่concern
อืม อืม
เรื่องหนึ่งก็คืออยากให้มี element ของความเป็น people center มากขึ้น
อ๋อ โอเคซึ่งถือว่าเป็นตัวสำคัญเป็น
ครับผม
keyword เลยในตัว Vision สองพันสี่สิบห้า
ครับผม
นะครับเป็นวิสัยทัศน์ฉบับใหม่ของเรา ก็คือต้องให้ประชาชนเป็นศูนย์กลาง
ใช
นะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังอะไรประมาณนี้เนาะ
่ ใช่ครับผม
ครับผม สุดท้ายเนี่ยเห็นว่ามีการพูดถึงตัว International Conference อันหนึ่งเหรอ ที่สเปน ให้พี่ไปด้วยได้ไหม
อ๋อ <laughs> ผมก็อยากไปเหมือนกัน
<laughs> จัดปีหน้า
<laughs> ใช่ครับ
เหรอ เป็นการประชุมที่เกี่ยวข้องกับการเอ่อวางแผนการพัฒนาเป็น Finance Financing Development Regional Consultation
ใช่ครับ
อ๋อ โอเค ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าในรายละเอียดทั้งหมดนะครับ คิดว่าน่าจะพอ
<laughs> ครับผม
<laughs> สรุปได้ว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่อาเซียนทำอยู่ มันต้องสอดคล้องกับระดับสหประชาชาติ แล้วก็ไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพการประชุมเนี่ยสองอัน back to back เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่การสานต่อบทบาทนำของประเทศไทยเลย
ใช่ครับ
นะครับในเรื่องของการที่ทำให้สิ่งที่ทำอยู่ในระดับภูมิภาคเนี่ยสอดรับกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนระดับสหประชาชาติเลย
ครับ
ยุ่งมากเลยเนาะงานเยอะ
ใช่ ใช่ใช่งานเยอะคนเยอะ
คนเยอะมากเลยใช่ไหมที่มาประชุม
ใช่ครับคนเยอะมาก
นะฮะ
เยอะกว่าที่เราคาดไว้อีกฮะ
ครับผมก็มันเป็นเรื่องสำคัญนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนให้ความสนใจแล้วก็คิดว่าจะต้องมีการสานต่อ แต่อย่าลืมสิ่งที่น้องวินเล่าให้ฟังนะว่าตอนนี้เรากำลังจะมีวิสัยทัศน์ประชาคมอาเซียนใหม่
ครับผม
และในขณะเดียวกันเราก็พยายามที่จะดูว่า ซี ไอ หรือ Complementarities Initiative ที่เราดู ความสอดคล้อง
อืม
ของระดับภูมิภาคและระดับโลกเนี่ย จะให้ priorities กับเรื่องอะไรนะซึ่งพูดไปแล้วคือ
ครับผม
Green
ใช
นะครับคือ
่ green
สี่บวกหนึ่ง
ครับ
นะฮะก็ติดตามเรื่องนี้ต่อไปกับน้องวินแล้วกันเดี๋ยวคราวหน้าให้มาเล่าให้ฟังอีก
ได้ครับ
นะวันนี้ขอบคุณน้องวินนะคร
ขอบคุณคัรับ
บ วันนี้เราพูดถึงเรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืนคลิปหน้าเราก็ยังพูดถึงเรื่องนี้อยู่แต่เป็นเรื่องของการเอาเยาวชนมา
ครับผม
จัดเป็นค่ายเลยนะฮะแล้วก็พูดกันเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนนี่แหละ ให้เข้าไปฝังอยู่ในจิตใจเลย
ครับ
ไม่ใช่แค่สมองนะแต่จิตใจของเยาวชนเลยนะครับวันนี้น้องวินกับผมขอลาท่านผู้ชมทุกฟังไปก่อนครับสัปดาห์หน้าพบกันใหม่กับน้องน้ำที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องค่ายเยาวชน
ใช่ครับ
เรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืนครับวันนี้สวัสดีครับ